ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีเสมอในทุกๆเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันโชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันตั้งใจทำอะไรก็ได้ดั่งที่ตั้งใจทุกเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรทุกครั้ง สำเร็จทุกอย่าง ทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน และทุกการแข่งขัน ฉันชนะเลิศเสมอ ฉันโชคดีที่มีแต่ความโชคดี ฉันโชคดีที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ด้านการขาย ฉันโชคดี มีลูกค้าที่ดี ฉันขายเก่ง ลูกค้าฉันรักฉัน ฉันโชคดี ค้าขายง่ายดาย ขายได้ทุกอย่าง ฉันโชคดี ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ทำธุรกิจง่ายดายทุกอย่าง ฉันโชคดี ลูกค้ารักฉัน ประทับใจฉัน ชอบสินค้าทุกอย่าง ชอบบริการทุกอย่างที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าตัดสินใจง่าย ฉันโชคดี ลูกค้ารักฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าชอบในสินค้าและบริการที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจทุกอย่างที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันโอนเงินง่าย จ่ายเงินเร็ว ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันเป็นลูกค้าประจำ ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันประทับใจ แนะนำและบอกต่อลูกค้าคนอื่น ฉันโชคดีที่ได้รับความซื่อสัตย์ ฉันโชคดี ลูกค้าศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้า แนะนำ ซื้อเพิ่ม เพิ่มเติม และรู้สึกจริงใจในการที่ได้ซื้อขายกับฉัน ฉันโชคดี ลูกค้ารัก และยินดีที่จะอุดหนุนฉันในทุกเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันจ่ายเงินเป็นเงินสด หรือเป็นเงินโอนเข้าธนาคาร ฉันโชคดี ลูกค้าไม่มีหนี้เสีย ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจในทุกอย่าง ฉันโชคดี ลูกค้ามีความรับผิดชอบ ฉันโชคดี ลูกค้ามีความศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดีได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆ ฉันโชคดีได้มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ฉันโชคดีที่ความสัมพันธ์ของฉันกับลูกค้าเป็นไปอย่างดี ฉันโชคดีที่ฉันรักในตัวลูกค้าและลูกค้าก็รักฉัน ฉันโชคดีที่ฉันพัฒนาสินค้าและบริการของฉัน เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดตอบแทนกับลูกค้าทุกคน ฉันโชคดีที่ฉันและลูกค้าต่างมีความจริงใจให้กัน ฉันโชคดี ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จจากการค้าขายและธุรกิจการงานของฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันได้พบแต่ผู้คนดีๆ ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันได้เจอและได้พบกับคนที่มีความจริงใจในการทำธุรกิจร่วมกัน ฉันโชคดีที่ลูกค้ารักฉันและไว้ใจฉัน จักรวาลจัดสรรคนดีๆให้เข้ามาอยู่ในธุรกิจการงานของฉัน จักรวาลจัดสรรทุกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อฉัน ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นลูกค้า ขอบคุณทุกๆคนที่มีความเมตตาและเอื้ออารีกับฉัน ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ชีวิตฉันมีแต่ความโชคดี ขอบคุณความร่ำรวยมหาศาล ขอบคุณเงินทองมากมาย ขอบคุณความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณในทุกอย่างที่ทำให้เช้าวันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุข ในการที่จะได้พบเจอกับลูกค้า ฉันมีความสุขและโชคดีที่ฉันได้ทำในสิ่งที่รัก คือการขายสินค้าและบริการให้กับผู้คนลูกค้าที่เป็นที่รักของฉัน ขอบคุณจักรวาลสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันได้รับมาตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันเกิดมาเป็นคนโชคดี ฉันโชคดีเสมอในทุกๆเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันโชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันตั้งใจทำอะไรก็ได้ดั่งที่ตั้งใจทุกเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรทุกครั้ง สำเร็จทุกอย่าง ทางด้านการงาน ด้านการเงิน และทุกการแข่งขัน ฉันชนะเลิศเสมอ ฉันโชคดีที่มีแต่ความโชคดี ฉันโชคดีที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ด้านการขาย ฉันโชคดี มีลูกค้าที่ดี ฉันขายเก่ง ลูกค้าฉันรักฉัน ฉันโชคดี ค้าขายง่ายดาย ขายได้ทุกอย่าง ฉันโชคดี ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ทำธุรกิจง่ายดายทุกอย่าง ฉันโชคดี ลูกค้ารักฉัน ประทับใจฉัน ชอบสินค้าทุกอย่าง ชอบบริการทุกอย่างที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าตัดสินใจง่าย ฉันโชคดี ลูกค้ารักฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าชอบในสินค้าและบริการที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจทุกอย่างที่ฉันนำเสนอ ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันโอนเงินง่าย จ่ายเงินเร็ว ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันเป็นลูกค้าประจำ ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันประทับใจ แนะนำ และบอกต่อลูกค้าคนอื่น ฉันโชคดี ที่ได้รับความซื่อสัตย์ ฉันโชคดี ลูกค้าศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้า แนะนำ ซื้อเพิ่ม เพิ่มเติม และรู้สึกจริงใจในการที่ได้ซื้อขายกับฉัน ฉันโชคดี ลูกค้ารัก และยินดีที่จะอุดหนุนฉันในทุกเรื่อง ฉันโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันโชคดี ลูกค้าของฉันจ่ายเงินเป็นเงินสด หรือเป็นเงินโอนเข้าธนาคาร ฉันโชคดี ลูกค้าไม่มีหนี้เสีย ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจในทุกอย่าง ฉันโชคดี ลูกค้ามีความรับผิดชอบ ฉันโชคดี ลูกค้ามีความศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดีได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆ ฉันโชคดีได้มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ฉันโชคดีที่ความสัมพันธ์ของฉันกับลูกค้าเป็นไปอย่างดี ฉันโชคดีที่ฉันรักในตัวลูกค้าและลูกค้าก็รักฉัน ฉันโชคดีที่ฉันพัฒนาสินค้าและบริการของฉัน เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดตอบแทนกับลูกค้าทุกคน ฉันโชคดีที่ฉันและลูกค้าต่างมีความจริงใจให้กัน ฉันโชคดี ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จจากการค้าขายและธุรกิจการงานของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้ามีความรับผิดชอบ ฉันโชคดี ลูกค้ามีความศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดีได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆ ฉันโชคดีได้มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ฉันโชคดีที่ความสัมพันธ์ของฉันกับลูกค้าเป็นไปอย่างดี ฉันโชคดีที่ฉันรักในตัวลูกค้าและลูกค้าก็รักฉัน ฉันโชคดีที่ฉันพัฒนาสินค้าและบริการของฉัน เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดตอบแทนกับลูกค้าทุกคน ฉันโชคดีที่ฉันและลูกค้าต่างมีความจริงใจให้กัน ฉันโชคดี ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันประสบความสำเร็จจากการค้าขายและธุรกิจการงานของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าศรัทธาในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้าประทับใจในสินค้าและบริการของฉัน ฉันโชคดี ลูกค้า แนะนำ ซื้อเพิ่ม เพิ่มเติม และรู้สึกจริงใจในการที่ได้ซื้อขายกับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ